ณวันนี้เราก็ต้องแสวงหาว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งของสังคมไทย หรืออย่างวันนี้ อาหารแพง อาหารขาดแคลน นี่ก็เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นท่ามกลางโควิด ท่ามกลางสงคราม ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรามองประเทศไทยเนี่ยผมว่าเรามีจุดแข็งอยู่สี่เรื่อง ก็คือหนึ่งเราเป็นประเทศเกษตร สองเราเป็นประเทศอาหาร สามเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมที่เราเรียกว่า ซอฟท์พาวเวอร์ และสุดท้ายเนี่ยเราเป็นประเทศท่องเที่ยว ผมว่าสี่อย่างเนี่ยเป็นจุดแข็ง ที่เหมือนกับเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้ให้ นะครับ เป็นสิ่งที่ใครมาแย่งเราไปไม่ได้อะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรียกว่า จี ไอ อะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อะใครมาแย่งประเทศไทยไปไม่ได้นะ เพราะเราเป็นเมืองเกษตร พื้นฐานของความเป็นเกษตร ธรรมชาติของความเป็นเกษตร เราเป็นเมืองอาหาร เราเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยศิลปะวัฒนธรรมทุกภาค และสุดท้ายเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลก ฉะนั้นวันนี้สี่เรื่องนี้จริงๆก็คือเรื่องเดียวกันเลยนะ เป็นเรื่องที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน คนมากินก็อยากมาเที่ยว คนมาเที่ยวก็อยากมากินนะมากินมาเที่ยวก็อยากจะชมศิลปะวัฒนธรรม อาหารนะครับที่กำลังขาดแคลนทั่วโลกเนี่ยเมืองไทยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย ยาง มัน ข้าวโพด สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นคุณประโยชน์ของประเทศ ฉะนั้นผมคิดว่า วิธีดีที่สุดที่จะสร้างพื้นฐาน อย่างยั่งยืนให้กับโครงสร้างเศรษฐกิจก็คือหยิบสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาทำมาทำกันอย่างจริงๆนะครับ มาทำในเรื่องของการที่จะใช้เทคโนโลยี การใช้อุตสาหกรรม การสร้างมูลค่าเพิ่ม การสร้างความหลากหลายต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวันนี้ เรามาเปิดงานในการส่งเสริมในเรื่องของทุเรียน นะฮะท่านดูนะว่าวันนี้ จี ดี พี เราเนี่ยประมาณ สิบหก ล้านล้านบาท แต่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยเราส่งออกสินค้าที่เป็นผลไม้เนี่ยนะก็คือทุเรียน ลำไย เงาะ มะม่วง มังคุดเนี่ยสองแสนล้าน เราส่งออกข้าวเนี่ยหกล้านตันหนึ่งแสนล้าน แต่เราส่งออกผลไม้เนี่ยสองแสนล้านนะ อย่างทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยส่งไปเมืองจีนเนี่ยปีนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่าแสนล้าน ฉะนั้นเนี่ย พอผลไม้เราเป็นที่รู้จักนะฮะแล้วก็ขายได้เยอะๆ มันก็เป็นรายได้ของการส่งออก เป็นสัดส่วนที่สำคัญของ จี ดี พี แต่เป็นสิ่งที่มีความหมายต่อการท่องเที่ยว พอคนก็เห็นทุเรียนก็อยากจะมาเมืองไทย เห็นทุเรียนก็ก็อยากจะมากินทุเรียนที่เมืองไทยนี่นี่นี่ยกตัวอย่าง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะหยิบสิ่งดีๆของเมืองไทยเนี่ยแล้วก็มาต่อยอด อย่างวันเนี้ย ที่ที่ที่จังหวัดประจวบเนี่ยวันนี้เปิดเทศกาลทุเรียนป่าละอู แต่จริงๆเนี่ย เขาบอกว่าไม่ใช่เทศกาลทุเรียนป่าละอูนะ เป็นเทศกาล ทุเรียน ของเมืองตะนาวศรีคีรีขันธ์ ก็คือหมายความว่า ทุเรียนป่าละอูเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับ ปลูกอยู่ที่ ปลูกอยู่ที่ป่าละอูเนี่ยที่หัวหิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มีถึงแปดอำเภอในจังหวัดประจวบ นะครับที่เขาเรียกว่าตะนาวศรีคีรีขันธ์แล้วก็มีทุเรียนหมอนทองเนี่ยที่ไปปลูกไว้แต่ละแปดอำเภอนะครับเหมือนกับว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เหมือนกับเราไปโปวองนะครับเป็นย่านผลิตไวน์ผลิตองุ่นมีหลายพันธุ์แล้วก็มาสร้าง product ใหม่ๆก็คือทำให้เป็นไวน์ฉะนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือความหลากหลายของพื้นที่เกษตรที่สามารถสร้างผลผลิตการเกษตรอย่างทุเรียนเนี่ยถือว่าเป็นราชาของผลไม้นี่ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งแล้วการส่งออกก็เยอะแล้วทุเรียนก็มาสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวหัวหินก็เป็นเมืองท่องเที่ยวฉะนั้นทุเรียนก็มาสร้างเอกลักษณ์ หัวหินก็มีความน่ารักอยู่แล้วล่ะนะมีหาดทรายนะครับมีน้ำทะเลมีสถาปัตยกรรม มีเมืองของกินแต่พอบอกว่ามีทุเรียนเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าทุเรียนก็เป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ใครอยากจะกินทุเรียนป่าละอูก็มาที่เมืองหัวหินเนี่ยนี่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราสามารถนะที่จะหยิบจุดแข็ง ที่อยู่ในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดของประเทศแล้วก็หยิบมาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การสร้างมูลค่าเพิ่มการสร้างความหลากหลายของเมนูไม่ใช่ว่าเหมือนกับทุเรียนเนี่ยต้องกินทุเรียนอย่างเดียวนะครับทุเรียนก็อาจจะมาทำเป็นยาทุเรียนเอามาทำเป็นขนมทุเรียนมาทำเป็นไอศกรีมเป็นเซอร์เบตเป็นอะไรหลายๆอย่างเนี้ยฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมว่าถ้าเราหยิบมาทำแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มใหม่ของประเทศนะว่าจากนี้ไปเนี่ยอุตสาหกรรมหลักการส่งออกหลักเราจะอยู่บนพื้นฐานของภาคเกษตร นะครับเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรป้อนโลกเมืองไทยเป็นเมืองอาหารป้อนโลกเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลกเมืองไทยเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรมของโลกเนี่ยผมว่าเราก็จะมีรายได้อย่างมหาศาลทั้งในเรื่องของการส่งออกรายได้จากการท่องเที่ยวมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ให้กับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับเราเราไม่กลัวเรื่องน้ำมันแพงเราไม่กลัวเรื่องเงินเฟ้อเพราะเราอยู่กับความพอเพียงเราอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่และคนก็มาแข่งกับเราไม่ได้เนี่ยนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเราแสวงหาตัวตนเราให้เจอแล้วก็หยิบสิ่งต่างๆวันนี้มาเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจใหม่ เพื่อฝ่าวิกฤตเนี่ยนะครับผมว่าเราเราเราอยู่ได้แล้วก็อยู่แบบยั่งยืนด้วยนะ
ค่ะท่านคะ